นี่นะคะคือดอกสะเดานะ นี่ นี่นะครับ โอ้แล้วก็เก็บเลยนะครับ สวัสดีค่ะวันนี้กับผมพี่ออกัสน้องแกนจากช่อง G G Time Channel นะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวสวนแล้วก็เราจะไปตัดสะเดากันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปด้วยรถป้าชายเขียวนะครับ ไปไปกันเลย ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะให้พ่อเนี่ยไปทำสะเดาไปเตะตอนกิ่งสะเดาต่อเลยนะครับ ส่วนเราก็ไปนั่งเล่นรอเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูนะคะว่าเขาทำกันยังไงเนาะไป อันนี้คือสะเดาพันธุ์อะไรอ่ะ
สะเดาพันธุ์ทวายขาวผ่องครับ
แล้วปลูกมากี่ปีแล้วครับ
ต้นนี้พ่อปลูกมา กี่ปีแล้ววะ สามปี ให้ดอกแล้วเก็บผลผลิตแล้ว
แล้วตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
วันนี้พ่อจะมาแต่งกิ่งมัน ให้มันออกดอก เราฟันทิ้งไปเลยนะหนุนต้นโน้นพ่อฟันเสร็จหมดแล้ว เห็นไหม ฟันเสร็จหมดแล้วไม่ต้องไปเสียดายมัน สะเดาเนี่ยมันจะออกดอกที่ยอด ให้มันแตกยอดใหม่แล้วมันจะออกดอก ฟันให้โขนไปเลย
แล้วดอก
เสียดาย
แล้วดอกเนี่ยมีทั้งปีไหมครับ
ถ้าเราแต่งสวยๆดีๆมันจะมีตลอด เนี่ยเดี๋ยวเริ่มเริ่มแตกเนี่ยกิ่งไหนที่มันไม่สวยแล้วก็ฟันออกไม่ต้องให้มันขึ้นสูง เวลาเก็บมันเก็บยาก ฟันทิ้งไปเลย
ตอนนี้นะครับพ่อกำลังพ่อเนี่ยกำลังปีนเพื่อแต่งกิ่งอยู่นะครับนี่
กิ่งกระโดงไอ้ที่มันชี้ๆขึ้นข้างบนเนี่ยตัดออกให้หมดเลย
แล้วมันจะมีเยอะในช่วงไหนบ้างอ่ะ
มกรากุมภามันก็จะออกดอกแล้ว เมื่อเช้าพ่อก็มาแต่งได้ได้ดอกไปเยอะเหมือนกัน เนี่ยเดี๋ยวมันแตกกิ่งใหม่แล้วก็มาตอน เนี่ย กิ่งเล็กๆอย่างเงี้ยถ้าเอาไปตอนเนี่ย ขยายพันธุ์ง่าย ยังมีมดเยอะไหมนั่น ตอนนี้เราก็ตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ตัดทิ้งให้หมดเลยเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาใหม่ สะเดาพอมันแตกขึ้นมามันจะออกมาพร้อมยอดแล้วก็ออกดอก เนี่ยลักษณะนี้ไม่ต้องไปเสียดายมัน
ตอนนี้นะคะพ่อได้พ่อเนี่ยฟันสะเดาลงหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการเก็บดอกกันนะ มดค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะคะคือดอกสะเดานะนี่ นี่นะครับ เออแล้วก็เก็บเลยนะครับ
กำลังแกงเคียง โอ้ยังเยอะออก
สำหรับตอนนี้นะครับก็ร้อนมากเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย